สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม MEK-JAK ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในวันนี้นะครับในวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าสำหรับในช่วงของคำคมดีๆสร้างแรงบันดาลใจในช่องของ MEK-JAK Channel แล้ววันนี้ผมมี สามสิบแปด ข้อคิดในการดำเนินชีวิตมาแชร์ให้กับ ท่านผู้ฟังอีกแล้วนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกลุ่มไลน์ของสมาคมคิดบวกแห่งประเทศไทยนะครับ ผมเรียบเรียงมาจริงมีทั้งหมด ประมาณ เก้าสิบแปด หัวข้อนะครับก็ผมคัดมาเน้นๆให้เหลือ และกระชับให้มากขึ้นนะครับก็เหลือแค่ สามสิบแปด ข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะครับพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับ หนึ่ง ทำดีอย่าหวังค่าตอบแทน ถึงแม้จะเป็นเพียงคำสรรเสริญก็ตาม จงทำดีให้มันดี ถึงแม้ผลงานออกมาไม่ดีก็ถือว่า เราทำดีแล้วจงทำดีแต่อย่าอวดดีเพราะทุกคนก็มีดีไม่เหมือนกัน สอง นะครับ อุปสรรคมักจะเกิดขึ้นในขณะที่กำลังทำความดี ดีเหลือเกิน หนี้สินเก่า จะได้หมดไป อุปสรรคมักไม่เกิดขึ้นในขณะกำลังทำความชั่ว เพราะเป็นทางกู้หนี้สินใหม่เข้ามาแทน สาม ทุกๆคนปรารถนาสิ่งที่ดีแต่ไม่รู้จักทำความดี สี่ ควรแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ อย่าพยายามแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ห้า คนโง่ ไม่มีความพยายามที่จะเข้าใจอะไรได้เลย ได้แต่เอะอะโวยวายว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไม ต้องเป็นเรา ทำไม ทำไม แล้วก็ ทำไม หก นะครับ ผู้ฉลาดในธรรม ย่อมรับว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งไม่มีอะไรน่าตกใจเลย เพราะเป็นเรื่องธรรมดา เจ็ด ชีวิตไม่ขาดทุน คือการไม่เคยทำความชั่วเลย เพราะฉะนั้นคนเราเจอทั้งทุกข์และสุข เพราะว่าทำดี ได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว แปด การตามใจตัวเองอยู่เสมอเป็นทางตันในการดำเนินชีวิต การขัดใจตัวเองก็คือการเกลาหนทางให้ราบเรียบ เก้า ถ้าหากเราให้คนอื่นมาเข้าใจหรือเอาใจในตัวเรา มันก็เหมือนกับว่า เรานั้นยังเป็นเด็กไร้เดียงสาไม่รู้จักโต สิบ เราพยายามที่จะเข้าใจคนอื่น มากกว่า ที่จะให้ คนอื่นมาเข้าใจ ตอนนี้ เรากำลังเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ สิบเอ็ด หลายๆชีวิตเดินทางสวนกันไปมาอยู่ในขณะนี้ มีทางดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ในขณะเดียวกัน ก็มีอุปสรรคในชีวิตไม่เหมือนเช่นกัน สิบสอง เราอย่าเข้าใจว่า มีความทุกข์มากกว่าคนอื่น คนอื่นมีความทุกข์มากกว่าเรา มันก็มี สิบสาม การร้องไห้เป็นการเสแสร้งที่แนบเนียนเหลือเกินในวันหนึ่ง เพราะ พรุ่งนี้เราจะร้องเพลงก็ได้ สิบสี่ เวลาเรามีความทุกข์ก็อย่าเข้าใจว่าเรามีความทุกข์ เวลาเรามีความสุข ก็อย่าเข้าใจว่าเรามีความสุข ไม่เช่นนั้น เราก็ต้องเป็นคนบ้า ร้องไห้บ้าง ร้องเพลงบ้าง ตามประสาคนบ้า สิบห้า คนอื่นจะให้ได้ดั่งใจเรานั้นทุกอย่าง ไม่มีเลย เพียงแต่เรายอมรับเขาอยู่ในฐานะใดฐานะหนึ่งเท่านั้น สิบหก แม้แต่ตัวเราเอง ก็ยังไม่ได้ดั่งใจเรา แล้วคนอื่นจะให้ได้ดั่งใจเรานั้น มันคงเป็นเรื่องยาก สิบเจ็ด เราไม่ได้ดั่งใจเขา จะให้เขาได้ดั่งใจเราอย่างไร สิบแปด ปรารถนาสิ่งใดอย่าเพิ่งดีใจไว้ล่วงหน้า พลาด หวังสิ่งใด อย่าเพิ่งเสียใจตามหลัง สิบเก้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเช่นนั้นเอง หากยึดถือมาก ให้ความสำคัญมาก ก็ทุกข์มาก หากยึดถือน้อย ให้ความสำคัญน้อย ก็ทุกข์น้อย ยินดีไปตามความอยาก คือความมักมากไม่มีที่สิ้นสุด ยี่สิบ สักวันหนึ่งเราคงจะไม่มีอะไรสักอย่างเลย ถึงวันนั้น เราทำใจได้ไหม ยี่สิบเอ็ด วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้ ทำดีในวันนี้ พรุ่งนี้จะดีของมันเอง ยี่สิบสอง คนโง่จะเสียใจร้องไห้ตลอดวัน โดยไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ส่วนคนฉลาดจะรีบแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เท่าที่จะทำได้ เรายืนอยู่บนสนามชีวิต ต้องสู้อุปสรรคทุกอย่าง ทุกรูปแบบ จนกว่าจะปิดฉากละครแห่งชีวิต ด้วยการตายลงไป บทเรียนในตำราเรียนกับบทเรียนในชีวิตจริง มันคนละอย่างกัน ไม่มีตำราเล่มไหนที่จะสอนให้เราทุกอย่างว่าวันนี้จะต้องเจออะไรบ้าง และจะต้องแก้ไขอย่างไร ยี่สิบห้า เราสามารถตัดสินหนทางดำเนินชีวิตของเราเองได้ ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวของเรา คนอื่นสามารถบังคับเราได้เพียงบางเวลา ส่วนใจเรานั้น ไม่มีใครสามารถบังคับได้นอกจากตัวเราเท่านั้น ยี่สิบหก ถึงแม้งานจะสับสนยุ่งยากเหลือเกิน หากใจอิสระแล้ว ไม่เห็นจะยุ่งยากตรงไหน ยี่สิบเจ็ด กฎทางโลกคุ้มครองสัตว์บางจำพวกเท่านั้น ส่วนกฎแห่งกรรมทางธรรม คุ้มครองสัตว์ทุกจำพวก ยี่สิบแปด กฎระเบียบทางโลกอนุโลมไปตามความอยาก ส่วนกฎทางธรรมอนุโลมไปตามความเป็นจริง ยี่สิบเก้า กรรมคือการกระทำให้สัตว์หยาบและละเอียดประณีตต่างกัน สามสิบ ไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่จะสร้างเรา ไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่จะทำให้เราร่ำรวยได้ ไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่จะทำให้เราบริสุทธิ์ได้นอกจากตัวของเราเอง คำว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มากเหลือเกินที่คนได้ยิน น้อยเหลือเกินที่คนรู้จัก สามสิบสอง การเอาชนะตนเองไม่ให้ไหลสู่อำนาจฝ่ายต่ำ เป็นสิ่งประเสริฐแท้ วันนี้เราตามใจของตนเองด้วยอำนาจแห่งความอยาก วันพรุ่งนี้เราต้องหมดโอกาสที่จะสบายใจ วันนี้เราไม่ตามใจตนเอง พรุ่งนี้เราจะอยู่อย่างสบาย สามสิบสาม ศัตรูมักมาในรูปแบบแห่งความเป็นมิตร ความทุกข์มักมาในรูปแบบแห่งความสุข สามสิบสี่ คนที่มีศรัทธามีคุณค่ายิ่งกว่าเงินแสนเงินล้าน เมื่อมีศรัทธาควรมีปัญญาประกอบด้วย ไม่เช่นนั้น ก็จะเป็นคนงมงายขาดเหตุผล สามสิบห้า ผู้ที่หลงเปลือกนอกย่อมไม่เห็นแก่นใน ผู้ถึงแก่นใน ย่อมเข้าใจเปลือกนอก สามสิบหก อาหารที่กินเข้าไปมากแสนจะอึดอัด แต่มีทางระบายออก ยิ่งความโลภโกรธหลงลดลงมากเท่าไร ความปลอดโปร่งยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แสงสว่างในทางธรรมจุดประกายให้ชีวิตพบแต่ความสดใส สามสิบเจ็ด หากมีแล้วทำให้เป็นสุขควรมี ถ้าหากมีแล้วทำให้เป็นทุกข์ ไม่รู้จะมีไปทำไม ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยง เราไปยึดมั่นความไม่เที่ยงนั้นว่าความสุข แม้ความสุขนั้น มันก็ไม่เที่ยง จะไปหวังเอาอะไร เล่า สามสิบแปด ผิดหวังทางโลกยังมีทางธรรมคุ้มครอง หากคนนั้นรู้จักธรรม ผิดหวังทางโลก อยากทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่ง ตนเอง คนนั่นแหละ ที่ไม่รู้จักธรรม ครับก็นี่ก็เป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตทั้ง สามสิบแปด ข้อ หวังว่าคลิปนี้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน จะได้ประโยชน์ จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ โดยส่วนตัวเองผม MEK-JAK นะครับ ก็ชอบ อยู่หลายข้อเลยนะฮะ สุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ทำการรับฟังรับชมจนจบคลิปเลยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของช่องของ MEK-JAK Channel แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ในช่วงของคำคมดีๆ สร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณครับ สวัสดี